เจริญพรทุกท่านทุกคน ผู้ชมผู้ฟัง ตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่เขื่อน นะสถานที่เราอยู่ที่ ติดกับเขื่อน อยู่ใต้เขื่อนนี่แหละ เขื่อนเล็กๆไม่รู้ จะกี่ไร่ นะ ประมาณก็เป็นพันนี่แหละ ก็ มาชม วิว ตอนเช้า มาชมวิวตอนเช้า แล้วทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง อันมันเกิดประโยชน์ คุยกันเรื่องที่มันเกิดประโยชน์ ไม่ได้มาชมเพื่อสนุกสนาน มาชมแล้วก็ คุยกันในแนวทางที่ ให้มันเป็นประโยชน์ต่อ พวกเราทั้งหลาย สัตว์ ผู้ที่เกิดมา ในโลกเนี่ย แล้วการ <coughs> เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยการทำมาหากินเนี่ย มัน คนส่วนมากเนี่ย มันมักจะเป็นไปตาม ความคิดของตนเอง ไม่ฟังผู้อื่น นะไม่ ทำตามบัณฑิต ที่ประสบพบเห็นมา มาถ่ายทอดบอกสอน ให้การทำมาหากิน ของสัตว์โลกที่เกิด หากเราไปพึ่งพา บัณฑิต สักคนหนึ่งเนี่ย นะ สั่งสอนให้เราทำเนี่ย มันจะเกิด มี ทรัพย์ มีโภคทรัพย์มาก ทำได้ อันนี้เราทำ ตามใจชอบของตนเอง ไม่ได้สนใจเหมือนกษัตริย์ทั้งหลาย เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานหาอยู่หากินเกิดมาแล้วต้องทำมาหากินอย่างไร มันก็ไปตามสัตว์เกิดมาแต่ละชนิดมันกินเนื้อเป็นอาหาร กิน ผักผักผักสะเป็นอาหารกิน หญ้ากินอันนี้เป็นอาหาร เป็นกลุ่มๆกันไป ถ้ามาเปรียบสัตว์มนุษย์เนี่ย โอ้โห กินทุกอย่าง ที่ขวางหน้า อันนี้คือสัตว์มนุษย์ทุกวันนี้ในปัจจุบัน เอาทุกอย่างกินทุกอย่างที่ขวางหน้า ตรงนี้แหละอันตรายมากเลย เพราะว่า คล้ายกับสัตว์เดรัจฉาน คิดเองทำเองทั้งหมด เมื่อคิดเองทำเองแล้วมันก็เลยไปในแนวทาง ไม่ดีคือมิจฉาทิฏฐิ เพราะมีความเห็นผิดแล้วก็ไปทำผิดไปเลย ถ้าไปศึกษาคำสอนของบัณฑิต ผู้ที่บัญญัติไว้ ใคร บัณฑิตคนไหน ทุกวันนี้เขาเรียกว่าพระพุทธเจ้า บัณฑิตผู้นี้บัญญัติเอาไว้เพื่อ มนุษย์ทั้งหลาย ให้ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนั้น จะ เจริญ จะมีความสุข จะเกิดความสุขให้ จะเจริญใน ทรัพย์สินทั้งหลาย โภคะทั้งหลาย ไม่ลำบากไม่เครียดคัด มีอยู่มีกินมีใช้ ถ้าไม่ทำตามบัณฑิต เราก็สเปะสปะ ไปทั่วมั่วไปหมดไม่มีหลัก ผู้ที่มีหลัก <coughs> มีเงินมีทอง ก็ก็ยังดิ้นรนขนขวายสเปะสปะ ไปทั่วหมด พอเราจะตาย ก็ไม่รู้เรื่องว่าจะไปไหน ตายแล้วตายเปล่า ตายแล้วก็แล้วเลย <coughs> อ่านี่ความคิดของคน แต่พระพุทธเจ้าว่า ตายแล้วมันไม่แล้ว มันกลับเกิดมาตายอีก มันเกิดเป็นอะไรอ่ะ ห้าคติที่ไป เทวดาบ้าง น้อยนะ เทวดาจะจะได้เกิดเป็นเทวดาในน้อยนิดเอง ไม่กี่ภพไม่กี่ชาติ เป็นมนุษย์บ้าง <coughs> เป็นมนุษย์นี่ก็น้อย สัตว์ในโลกนี้ตายไปจะตกนรกเป็นส่วนมากที่จะกลับเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เท่ากับเศษดินในปลายเล็บของเราตถาคต เศษดินนะ เอาดูดีๆนะ เอาปลายเล็บช้อน เศษดินขึ้นมาเทลงในกระดาษแล้วก็ เอากล้องจุลทรรศน์เนี่ยไปนับว่ามันมีกี่เม็ด ก็แค่นั้นน่ะ นับได้ที่จะได้เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดานะ นอกนั้นตกนรกกันทั้งหมด เวียนอยู่นั่นน่ะ ถ้าลงไปจากเสีย มนุษย์แล้วก็คือเปรตวิสัย แล้วก็เป็นมนุษย์โอ้ยเดี๋ยวแล้วก็เป็นสัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานพวกเนี้ย จากไม่ได้กลับเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์อีกง่ายเลย นานมาก ถ้าลงไปในสามคติเนี่ย เปรตวิสัยสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์มนุษย์เนี่ย เอ้ยสัตว์นรกเนี่ย จะได้กลับเกิดมาอีกเนี่ยยากมาก แล้วเราไม่กลัวเหรอ ไปถึงขั้นโลกันตนริก ลงไปลึกถึงขั้นนั้นน่ะ แล้วมีภิกษุถามพระพุทธเจ้าว่า เอ้ยโลกันว่าน่ากลัวหน้ามืดเอ่อมืด มากมืดมนจนไม่เห็นอะไร น่ากลัวแท้ๆ สิ่งที่น่ากลัวกว่า โลกันตนริก มืดกว่าโลกันตนริกน่ากลัวกว่าโลกันตนริกเนี่ยมีอีกไหม พระพุทธเจ้าตอบว่ามี คือ มนุษย์ทั้งหลาย มืดกว่า โลกันตนริกอีก โลกันตนริก ว่ามืดเนี่ยก็ยังมีส่วนที่จะ เห็นเป็นบางครั้ง สว่างเป็นบางครั้งนิดนิดหน่อย มนุษย์นี่ไม่มีโอกาสเลย น่ากลัวกว่าโลกันตนริกมืดกว่าโลกันตนริกไปอีก ตรงไหนอะ จิตของมนุษย์เนี่ยทุกวันนี้แหละ เมื่อไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วหาความสว่างไม่มี เวียนว่ายตายเกิดก็เป็นสัตว์อยู่นั่น สัตว์เดรัจฉานสัตว์ เป็นเปรตวิสัยก็สัตว์ สัตว์นรกก็สัตว์ สัตว์มนุษย์ก็สัตว์เทวดาก็สัตว์ อันนี้ลงไปว่าสัตว์ เพราะเหตุว่าไม่รู้สัจจะความจริงอะไรเลย อยู่มืดมนอนธการ ทั้งๆที่มันมีอยู่ สัจจะความจริงก็มีอยู่ในโลก ความสว่างไสวก็มีอยู่ในโลก โลกธาตุ หนึ่งโลกธาตุหนึ่งที่เกิดมาเนี่ย มี มีอะไรอะไรอยู่ในนั้น บอกง่ายๆก็คือเกิดมาเป็นมนุษย์ มีทุกอย่างอยู่ในตัวของคน มีทุกข์มีสุข มีเปรตวิสัยมีสัตว์นรกมีเทวดามีมนุษย์อยู่ในนั้น อยู่ในตัวคนเดียวนั้นนะ หาดูสิ ช่วงไหนเราเป็นเปรต ทุกวันนี้ยังไม่ตายเนี่ย ช่วงไหนเราเป็นสัตว์เดรัจฉาน ช่วงไหนที่เราได้ลงไปเกิดในนรก ทุกวันนี้แหละ ยังไม่ตายนี่แหละยังอยู่ในกายหยาบเนี่ย ยังไม่ได้ไป ไหนหรอก ตรงนี้เนี่ยคนไม่รู้ทั้งทั้งที่มันมีอยู่ในตัวเอง แต่ไม่มีใครรู้อะไรเลย มันถึงมืด กว่าโลกันตนริกเลย ภพชาติของมนุษย์เกิด ทุกวันนี้ก็ยังมีอีก แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดนะ อยู่ทุกวันเนี่ย ที่ยังมีกายหยาบเป็นมนุษย์อยู่เนี่ย มันก็ไปท่องเที่ยวอยู่หลายที่ เป็นมนุษย์บ้าง เป็น เปรตวิสัยบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นสัตว์นรกบ้างอยู่ทุกวันนี้แหละ แต่ไม่รู้ตัวเอง ว่าเวียนว่ายตายเกิด นับการเกิดการตายเราไม่ได้แต่ละวันละวันละวัน เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราแต่ละวัน เป็นอะไรกันไปบ้าง ลองเข้าไปศึกษาคำสอนดูสิ เดี๋ยวจะหาว่า พระรูปนี้พูดอะไร เข้าไปให้ลึกลงไปให้ลึกอย่าไปตื้นๆ ธรรมะชั้นลึกมันรู้ ลึกลงไปจนกว่ามนุษย์ที่จะรู้ มนุษย์ธรรมดาที่จะรู้ได้ ไม่รู้ได้ไม่ไม่ง่าย ต้องใส่ใจ ศึกษา ให้เห็นแจ้งในตัวเอง แล้วจะเห็นความลึก ของธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะชั้นลึกชั้นโลกุตระ ไม่ใช่โลกียะ ต้องไปฝึกฝนตนเองให้ออกจากโลกียะแล้วเข้าไปสู่โลกุตระ คนนั้นจะเข้าใจโลกทั้งหมดเลยแจ่มแจ้ง ดีไหม พระทั้งหลาย อย่ามามัวอยู่ในโลกีเลย มีโอกาสออกไปบวชแล้วบวชทำไม เนี่ย บวชเพื่ออะไร บวชแล้ว ไม่พ้นไปได้จากนรกไม่พ้นไปเลย ไม่พ้นจากนรกเลย แล้วบวชอย่างไรเนี่ย น่าจะ คิดนะ น่าจะเอาตัวเองให้รอดแล้วก็มาถ่ายทอดบอกสอนให้มหาชนทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจในการบวชของเรา ให้เกิดประโยชน์ อันนี้ไม่เลยอ่ะไม่เกิดประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่นได้เลย แม้ตัวเองก็ไม่ได้แม้ผู้อื่นก็ไม่ได้ เปล่า เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ออกบวช แล้วก็ สูญเปล่าในชีวิต ได้แต่ อะไรอ่ะ ได้แต่ สามคติข้างล่าง ทุกขติวินิบาตนรก ไม่พ้นไปเสียจากตรงนี้เลย น่าสงสารมนุษย์ โยมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย รีบ เปลี่ยนตัวเองซะไม่สาย เข้าไปศึกษารีบศึกษาแล้วก็จะเห็นแจ้ง แทงตลอด ในโลกธาตุ ทั้งสี่ โลกธาตุทั้งสี่คืออะไร ดิน น้ำไฟ ลม สี่ธาตุนี้แหละ ที่วิญญาณได้เข้ามาอยู่อาศัย เดินไปเดินมาอยู่นี่ เข้าไปศึกษาตัวเองเนี่ย แต่ต้องมีคนชี้ทางนะ ผู้ที่ชี้ทางก็คือ ธรรมวินัย เป็นศาสดาของพวกเรา เข้าใจเนาะ ธรรมวินัย แต่ต้องทำวินัยของ พระพุทธเจ้านะไม่ใช่ของเถรสมาคมนะ มั่วนะนั่นน่ะ ไม่แจ่มแจ้ง เห็นแต่ไม่แจ่มแจ้ง เป็นมิจฉา ก็มีสัมมาเป็นส่วนน้อย ให้เข้ามา ทำวินัยอันเป็น โลกุตระ ทำวินัยอันเป็น พุทธวจนะ ตัวนี้เอง อย่าพลาด ขออนุโมทนากับทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังได้ชม รีบ ศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองซะ มันจะได้มาเกิดมาฟรี จะได้สว่างโลก จะได้แจ่มแจ้ง ในทางไป ในทางประพฤติปฏิบัติ ในแต่ในแนวทางทำมาหากินในโลกนี้อย่างเป็นสุข อยู่อย่างเป็นสุข ขออนุโมทนากับทุกคน วันนี้เพียงแค่นี้ สาธุ